สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการขับรถนะครับมีเพื่อนๆนะครับหลังไมค์ถามเข้ามาว่าพี่ตั้มครับหมุนพวงมาลัยไม่มั่นใจเลยยูเทิร์นก็ยังมีปัญหาเลี้ยวก็เลี้ยวลำบากนะครับพี่ตั้มครับช่วยทำ guideline เป็นตัวอย่างให้ดูหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการหมุนพวงมาลัยครับ เวลาเพื่อนๆนะครับหมุนพวงมาลัยเนี่ยเราต้องออกไปซ้อมด้านนอกนะครับขับรถออกไปซ้อมวิธีการหมุนหมุนยังไงเราจะหมุนยังไงเราจะดูยังไงเราจะ จับพวงมาลัยยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับเดี๋ยวผมจะทำเป็น guideline ทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะว่าเราต้องทำยังไงผมเพื่อนๆจะได้รู้ว่าการหมุนหมุนเป็นยังไงหมุน เลี้ยวยังไงมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดแล้วใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปดูกันครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการ หมุนพวงมาลัยแล้วก็การคืนพวงมาลัยนะครับ ผมสอนนักเรียนมา ประมาณหนึ่งแล้วผมก็พอจะอนุมานได้ว่า มือใหม่เนี่ยนะครับ มักจะมีปัญหาเรื่องการ หมุนพวงมาลัยแล้วก็การคืนพวงมาลัย เวลาเพื่อนๆนะครับยูเทิร์นนะครับเวลาเพื่อนๆเลี้ยวนะครับก็จะมีปัญหานะครับ เวลาเพื่อนๆเลี้ยวก่อนเดี๋ยวผมขอพูดเรื่องการเลี้ยวก่อนนะครับเวลาเลี้ยวนะครับให้เพื่อนๆจับที่9นาฬิกาแล้วก็3นาฬิกาแล้วก็หมุนอย่างนี้ไปได้เลยอย่าจับแบบนี้นะครับอย่าจับแบบ อย่างเงี้ยนะครับมันไม่ได้ครับ แบบนี้ครับจับแบบอย่างนี้ครับมันจะทำให้เราเลี้ยวแล้วไม่ตรงเลนคุมรถไม่อยู่นะครับ เวลาเลี้ยวเราจะใช้9นาฬิกาแล้วก็3นาฬิกาแล้วก็หมุนไปได้เลยนะครับ วิธีการหมุนดูหน้ารถเป็นหลัก ดึงรถนะครับดึงขวาดึงซ้ายเนี่ยเราเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเนี่ย ดึงให้รถอยู่ในเลนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับนะครับ เดี๋ยวด้านหน้าผมจะเลี้ยวขวานะครับสถานการณ์เลยนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ เข้ามาครับนะครับแล้วผมจะเลี้ยวขวาด้านหน้านะครับ เท้านะครับผมแตะเบรกเบาๆครับนะครับ แล้ว ดึงขวาดูผมดึงขวานะครับผมจับอย่างนี้นะเนี่ยผมจับอย่างนี้นะครับ มือผมอยู่กับที่เลยอยู่ตำแหน่ง position เดิมนะครับ ดึงรถครับดึงรถพอรถจะตั้งตรงครับคืนนะครับคืนแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะคุมรถได้อยู่ถ้าเราจับอย่างเงี้ยติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักมันจะหมุนไม่ทันนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะยูเทิร์นให้เพื่อนๆดูนะครับผมจะยูเทิร์นนะครับ หลักการยูเทิร์นง่ายๆครับสูตรของผมเลยนะครับกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนพวงมาลัยนะครับไม่ต้องตีวงไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นครับกระจกมองข้างเลยหมุนหนึ่งรอบก่อนนะครับ แล้วหมุนเพิ่มอีกหนึ่งรอบครับนะครับพอหมุนเพิ่มครับก็ค่อยเติมคันเร่งครับค่อยเติมคันเร่งพอรถจะตั้งตรงครับคือหนึ่งรอบก่อน สองรอบปุ๊บ แบบนี้ครับ นะครับเราหมุน1รอบ2รอบนะครับพี่ตั้มครับเราต้องหมุน1รอบ2รอบเพื่ออะไรครับนะครับเวลาเราหมุนสุดนะครับเราหมุนพวงมาลัยสุด มันก็จะไปทางฝั่ง ซ้ายหรือฝั่งขวาสุดแต่เวลาเราคืนให้รถล้อตรงเราคืนประมาณ2รอบครับนะครับนี่ครับดูนะโค้งซ้ายนะครับผมดึงนะครับ position ผมจับเหมือนเดิมนะ9นาฬิกา3นาฬิกาครับ จับเหมือนเดิมเลยนะครับโค้งไว้ครับแล้วดูหน้ารถนะครับพอรถตั้งตรงกับถนนครับปึ๊บคือรถตรงนิ่งๆนะครับความเร็วตอนนี้อยู่ราวๆ20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทีนี้เราจะไปอยู่เลนขวานะครับมองกระจกมองข้างฝั่งขวาก่อนมีรถมาไหมไม่มีครับเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วเปลี่ยนเลนดูนะครับดูพวงมาลัยผมดึงนิดเดียวนะครับพอจุดกึ่งกลางเลยกลางเลนมาปุ๊บปิดไฟเลี้ยวแล้วดึงซ้ายครับค่อยๆขับไปแบบนี้ครับ แล้วก็ขับตรงไปแบบนี้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะยูเทิร์นให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับวิธีการยูเทิร์นเพื่อนๆดูนะครับขับรถมาครับความเร็วตอนนี้อยู่ราวๆเกือบ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นะครับ พอเราเข้าใกล้จุดยูเทิร์นใช่ไหมยกคันเร่งครับเท้ามารอที่เบรกครับแต่เบรกเบาๆครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับดูด้านหน้ามีรถมาไหมไม่มีครับนะครับกระจกมองข้างเลยฟุตบาทแล้วหมุนหนึ่งรอบครับ เดี๋ยวหมุนเพิ่มครับ หมุนเพิ่มนะครับพอรถนะครับเติมให้เบาๆนะครับพอรถจะตั้งตรงครับคืน1รอบนะครับ2รอบครับนะครับแบบนี้ครับแบบนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับยูเทิร์นได้ ฝึกไปเรื่อยๆนะก็จะทำให้เพื่อนๆยูเทิร์นได้นะครับ ทีนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูว่า พี่ตั้มครับคืน1รอบ2รอบมันคืนมันนับกันยังไง เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ เวลาที่เรานะครับยูเทิร์นรถใช่ไหมครับเราจะหมุนสมมุติว่าเรายูเทิร์นทางฝั่งขวามือใช่ไหมนะครับเราหมุนขวาหมดเลยนะครับ หมุนขวาเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้พวงมาลัยนะครับอยู่ที่ขวาหมดเลยเวลาเรานับคืนยูเทิร์นนะครับคืน2รอบใช่ไหมนะครับให้ดูนะครับพื้นที่ตรงนี้นะพื้นที่กว้างๆนะครับพื้นที่กว้างๆพื้นที่ส่วนใหญ่ของพวงมาลัยเนี่ยครับกลับมาอยู่ด้านบนเรานับ1หมุนไปอีกกลับมันกลับมาอยู่ด้านบนนับ2เดี๋ยวผมนับให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมนับให้เพื่อนๆดูนะครับด้านบนนี้นะครับกลับมาอยู่ด้านบนตรงส่วนนี้นะตรงที่12นาฬิกาเนี่ยถือว่านับ1นะครับกลับมาปุ๊บ นี่คือนับ1นะครับ หมุนกลับมาปุ๊บนะครับ กลับมาเหมือนเดิมนับ2ครับแบบนี้ครับทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าล้อเราตรงครับลองปล่อยเบรกครับดูอาการรถถ้ารถวิ่งตรงๆแสดงว่าล้อตรงครับถ้ารถเชออกซ้ายออกขวาแสดงว่าล้อไม่ตรงนะครับนี่คือวิธีการเช็ค เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ขับตรงมาครับนะครับ เวลาขับรถนะครับ เพื่อนๆมือใหม่เวลาซ้อมขับรถเนี่ยขับมา เวลาวิ่งบนตามถนนหมู่บ้านนะครับวิ่งตามทางต่างๆเนี่ยเวลาเราซ้อมวิ่ง ก็วิ่งเรื่อยๆครับจับอาการรถเลี้ยวรถให้รถอยู่ในเลนนะครับ ซ้อมเนี่ยซ้อมวิ่งก็วิ่งราวๆประมาณสัก 20 กิโลเมตรราวๆเนี่ย20 ไม่เกิน 30 กิโลเมตรไม่เกิน 40 เนี่ยผมถือว่าโอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวขวาด้านหน้านะครับ ดูนะครับดูพวงมาลัยผมนะครับผมเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ โค้งมาครับนะครับโค้งมานะครับแตะเบรกเบาๆครับนะครับแตะเบรกเบาๆแล้วดูพวงมาลัยครับดูมือผมจับพวงมาลัยนะครับโค้งไว้ครับโค้งไว้ครับ โค้งไว้ครับปึ๊บโค้งมาปึ๊บนะครับพอรถตั้งตรงกับถนนครับคือรถตรงครับปึ๊บนี่มาครับมาครับ นะครับเราก็จะขับได้ตรงถนนนะครับเลี้ยวเข้ามาดึงเข้ามาการจับพวงมาลัย9นาฬิกา3นาฬิกาสำคัญมากๆครับนะครับจะทำให้เพื่อนๆคุมรถได้อยู่นะครับ วิธีนี้ผมสอนประจำเลยนะว่านักเรียนเนี่ยถ้าอยากขับรถไปเร็วต้องจับที่9นาฬิกาแล้วก็3นาฬิกานะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับกระจกมองข้างเลยฟุตบาทหมุนครับนะครับหมุนสุดแล้วนะครับเติมคันเร่งเบาๆครับให้รถไหลนะครับ ดูอาการแล้วครับรถจะตั้งตรงคืน1รอบนะครับ2รอบปุ๊บ นะครับพอคืน2รอบปุ๊บนะครับ พอคืน2รอบปุ๊บนะครับเราก็สามารถเติมคันเร่งได้เลยนะครับตอนที่รถตีโค้งเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถเติมคันเร่งเบาๆได้นะครับหรือจะปล่อยก็ได้ถ้าเพื่อนๆยังไม่ชินยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะเลี้ยวโค้งซ้ายให้ดูครับ นะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับนะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ราวๆ20นะครับ10 10ไปปลาย20นะครับโค้งครับดึงพวงมาลัยเรื่อยๆนะครับดึงเรื่อยๆครับดึงเรื่อยๆครับดึงเรื่อยๆครับทีละนิดทีละนิดนะครับพอรถจะตั้งตรงครับคืนปึ๊บแบบนี้ครับ ก็คืนเวลาโค้งก็ดึงเรื่อยๆครับดึงเรื่อยๆดึงเรื่อยๆนะครับพอโค้งปุ๊บเราก็คืนพอพ้นโค้งปุ๊บเราก็คืน ทีนี้เราจะเปลี่ยนเลนไปอยู่ทางฝั่งขวามือครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหมไม่มีครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับดูพวงมาลัยผมนะครับเปลี่ยนเลนมานิดเดียวดึงมานิดเดียวนะครับ พอ จุดศูนย์กลางเลยเลนมาปุ๊บปิดไฟเลี้ยวแล้วดึงซ้ายคืนนิดนึงนะครับ เราก็จะกลับมาอยู่เลนขวาสุดนะครับทีนี้เราจะยูเทิร์นนะครับเดี๋ยวดูนะครับผมเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับแล้วแตะเบรกเบาๆครับให้รถช้าลงนะครับแตะเบรกเบาให้รถช้าลงนะครับดูนะครับกระจกมองข้างเลยขอบฟุตบาทนะครับแล้วหมุนนะครับมีรถมาด้านหน้านะครับหมุนหนึ่งรอบก่อนปล่อยรถไหลมาครับหมุนหนึ่งรอบนะครับปล่อยรถไหลมาช้าๆแล้วเบรกครับหยุดรถครับให้รถไปก่อนนะครับแล้วดูด้านหลังมีรถมาไหมไม่มีครับหมุนเพิ่มครับหมุนเพิ่มนะครับหมุนเพิ่มแล้วเติมคันเร่งเบาๆครับ พอเราจะตั้งตรงครับนับหนึ่งรอบ สองรอบครับพอครบสองรอบเติมคันเร่งครับ แบบนี้ครับจะทำให้เพื่อนๆนะครับยูเทิร์นได้มั่นใจมากขึ้นซ้อมก่อนเริ่มจากช้าๆก่อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปเมื่อเรา ฝึกแบบนี้เรื่อยๆนะครับเรามั่นใจขึ้นพอเราออกถนนใหญ่เนี่ยมันจะได้เลยนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่เป็นเรายังไม่กล้าออกถนนใหญ่เราก็มาซ้อมตามหมู่บ้านซ้อมตามโรงเรียนซ้อมตาม สถานที่ราชการที่เขาเป็นถนนปิดนะครับ หรือเป็นหมู่บ้านร้างก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ เราก็เอาจุด เกาะกลางเนี่ยในการยูเทิร์นฝึกซ้อมนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นะโค้งมาครับเปิดไฟเลี้ยวขวาโค้งมาครับโค้งมาดึงนะครับดึงพวงมาลัยขวาครับถ้าไม่มั่นใจเท้าเราที่เบรกแต่เบรกเบาๆครับนะครับดึงครับนะครับพอรถตั้งตรงกับถนนครับคือรถตรงครับนะครับตรงไปเรื่อยๆครับครับให้รถอยู่กลางเลนตรงไปเรื่อยๆครับนะครับตรงมาครับตรงมาเรื่อยๆครับ พอตรงมาแล้วนะครับ เราจะเลี้ยวขวายูเทิร์นด้านหน้านะครับขับตรงมาครับนะครับไม่ต้องตีวงออกซ้ายนะขับตรงๆไปอย่างนี้เลยนะครับขับตรงๆนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวามือจับที่9นาฬิกา และ3นาฬิกานะครับกระจกมองข้างเลยและหมุนครับ1รอบนะครับ2รอบครับค้างไว้นะเติมคันเร่งเบาๆครับเติมคันเร่งเบาๆปุ๊บนะครับพอรถจะตั้งตรงคือ1รอบ2รอบครับนับด้วยครับนะครับพอรถตั้งตรงนะครับ คือรถตรงนะครับแล้วเติมคันเร่งไปได้เลยนะครับเติมคันเร่งไปเรื่อยๆครับ เราชิดฝั่งซ้ายไว้นะครับเพราะรถถนนอยู่2เลนนะครับถ้าเราชิดฝั่งซ้ายไว้นะครับรถที่เขาวิ่งสัญจรธรรมดาปกติเขาก็จะวิ่งไปทางขวาได้เลยนะครับเขาก็จะวิ่งของเขาได้ตามปกติโดยที่เราไม่ได้ไปขวางเขานะครับเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายโค้งมาครับตอนโค้งนี่ครับหมุนเพิ่มเรื่อยๆครับดูพวงมาลัยนะหมุนเพิ่มเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดนะครับหมุนเพิ่มเรื่อยๆครับหมุนเพิ่มเรื่อยๆนะครับปึ๊บนะครับดึงดึงครับพอรถจะตั้งตรงกับถนนครับคือรถตรงครับ ครับแบบนี้ครับเพื่อนๆมาฝึกซ้อมทำแบบนี้ครับลองดูครับฝึกเป็นแนวทางครับนะทีนี้นะครับเราจะลองฝึกเปลี่ยนเลนดูครับมองกระจกมองข้างฝั่งขวาไม่มีรถมาเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ ดึงออกขวานิดเดียวครับพวงมาลัยดึงนิดเดียวนะจุดศูนย์กลางเลยเส้นปุ๊บมาคือล้อตรงนะครับแล้วดึงซ้ายนิดนึงแล้วปิดไฟเลี้ยวครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปยูเทิร์นด้านหน้าอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับสถานการณ์นะครับ ยูเทิร์นฝั่งขวามือนะครับ ปล่อยรถไหลมาครับความเร็วอยู่ที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับปล่อยรถไหลมาครับนะครับปล่อยรถไหลมาช้าๆนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับดูกระจกมองข้างเลยขอบฟุตบาทครับหมุนหนึ่งรอบครับด้านหน้ามีรถมานะครับอยู่รถก่อนช้าๆครับ มีรถตามมาอีกคันครับช้าๆก่อน นะครับช้าๆนะครับให้เข้าไปก่อนนะให้เข้าไปก่อนครับ ให้เข้าไปก่อนนะครับ รอให้เข้าไปก่อนครับนะครับเสร็จแล้วเราจะไป นะครับด้านหน้ามีแท็กซี่มาครับให้แท็กซี่ไปก่อนนะครับ ให้แท็กซี่ไปก่อนครับแล้วเราก็ตามครับหมุนเพิ่มครับหมุนพวงมาลัยเพิ่มครับนะครับเติมคันเร่งตามเบาๆครับเติมคันเร่งตามเบาๆนะครับพอรถจะตั้งตรงใช่ไหมครับคืน1รอบครับ2รอบครับพอครบ2รอบปุ๊บนะครับใกล้จะ2รอบใช่ไหมเติมคันเร่งเบาๆตามครับ แบบนี้ครับเพื่อนๆลองฝึกดูครับง่ายๆครับเริ่มจากช้าๆก่อนทำง่ายๆก่อนวนไปสัก5รอบ10รอบนี่ไปเรื่อยๆครับลงไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆครับก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับ คล่องมากขึ้น คุ้นชินกับพวงมาลัยมากขึ้น คุ้นชินกับความเร็วมากขึ้น เมื่อนะครับถนนเส้นตรงแบบนี้นะครับแล้วก็ลองเติมคันเร่งดูครับ วิ่งสัก 30-40 ดูครับ วิ่ง 30-40 ดูขับเรื่อยๆครับนะครับขับเรื่อยๆเราก็จะชินกับรถมากขึ้นนะครับเราจะเลี้ยวขวานะครับ เราจะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวา นะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้นะครับ ด้านหน้ามีรถยูเทิร์นครับช้าๆครับ ดูพวงมาลัยนะครับ ผมจับพวงมาลัย9นาฬิกา3นาฬิกานะครับ นี่เป็น trick เลยนะ เพื่อนๆจับแบบนี้เลยนะครับค้างไว้ครับ ดึงนะครับ ดึงดึง แล้วดูหน้ารถครับ ดูหน้ารถว่าให้รถตรงกับเลนรถตรงกับเลนปุ๊บคือรถตรงครับ แบบนี้ครับ นะครับ มันจะทำให้เพื่อนนะครับ หมุนพวงมาลัยได้มั่นคงมากขึ้น อย่าไปจับกระจุกกระจักแบบตบต่อยจับปล่อยนะครับ ไม่มั่นใจนะครับ มันจะทำให้ไม่มั่นใจครับ แต่ถ้าเราจับ position เดิมตำแหน่งเดิมมั่นๆนะครับ มันจะทำให้เราคุมรถได้อยู่ผมบอกเลยว่าคุมรถได้ง่ายๆเลยทีนี้เราจะยูเทิร์นนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับ ไม่ต้องตีวงนะ ไม่ต้องตีวงครับนะครับขับตรงๆอย่างนี้เลย กระจกมองข้างเลยฟุตบาทหมุนหนึ่งรอบครับ ตามด้วยอีกหนึ่งรอบครับ ค้างพวงมาลัยไว้ครับ ค้างไว้แตะคันเร่งเบาๆครับ ปล่อยรถไหลช้าๆนะครับ พอรถจะตั้งตรงครับคือรถตรงหนึ่งรอบครับสองรอบครับ รถพวงมาลัยตั้งตรงพอดีนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วเติมคันเร่งครับ เติมคันเร่งไปเรื่อยๆครับ แบบนี้ครับทำวนๆไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะใช้ หลักการประมาณนี้นะครับ วิธีการหมุนพวงมาลัยวิธีการ เลี้ยวนะครับดูอีกรอบนึงนะครับ ผมหมุนพวงมาลัยนะครับ ดึงครับ ดึงเพิ่มเรื่อยๆดึงเพิ่มเรื่อยๆดูพวงมาลัยนะครับ ดึงเพิ่มเรื่อยๆครับ ดูหน้ารถครับ พอรถจะตั้งตรงครับ คืนฟืบแล้วก็เติมคันเร่งต่อยาวๆ ต่อเนื่องเรื่อยๆครับ ฝึกอย่างนี้ครับ ไปเรื่อยๆครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีหมู่บ้านจัดสรรลองดูครับ มันก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับ คล่องขึ้นได้เลยนะผมจะเปลี่ยนเลยนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับปึ๊บ นะครับ จุดศูนย์กลางเลยมานะครับ แล้วดึงซ้ายครับปึ๊บ นะครับ ทีนี้เราก็จะมายูเทิร์นกันอีกรอบหนึ่งครับ ยูเทิร์นนะครับ แตะเบรกเบาๆครับ แตะเบรกเบาๆนะครับ แล้วเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ แตะเบรกเบาๆครับนะครับ สังเกตกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างเลย แล้วหมุนหนึ่งรอบครับ แล้วตามด้วยหนึ่งรอบครับ เพราะว่าด้านหน้าไม่มีรถมานะครับ เติมคันเร่งเบาๆครับเติมคันเร่งเบาๆรถจะตั้งตรงคือรถตรงหนึ่ง สอง แบบนี้ครับ ก็ลองดูครับเพื่อนๆครับ ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ใครที่ยังขับรถไม่คล่อง ใครที่ยัง ไม่กล้ายูเทิร์น ใครที่ยังเลี้ยวยังไม่คล่อง ลองฝึกแบบนี้ดูครับ ผมก็ทำมาเป็น guideline เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ดูคลิปนี้โอ้โหพี่ตั้มครับ แนวทางแบบนี้ใช่เลยครับ ที่ผมอยากรู้อยากเห็นนะครับ อยากรู้อยากทำว่ามันต้องหมุนพวงมาลัยยังไง ดึงยังไง เลี้ยวยังไง ดูยังไง สังเกตยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม นะครับเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆนะครับให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับการจับพวงมาลัยนะครับจับที่9นาฬิกาแล้วก็3นาฬิกาสำหรับเวลาที่เราเลี้ยวโค้งนะครับไม่ใช่ยูเทิร์นนะเลี้ยวโค้งเฉยๆนะครับ รถมีความเร็วระดับหนึ่งอาจจะอยู่ที่ราวๆ10ต้นๆนะไป20ไป30ไม่เกิน40ราวๆนี้นะครับเราจับอย่างนี้ครับจับอย่างนี้นะครับแล้วหมุนหมุนอย่างนี้นะครับ หมุนแบบนี้เลยนะครับค่อยๆหมุนเรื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 ่อยๆนะครับดึงพวงมาลัยดึงพวงมาลัยนะครับพอเราจะตั้งตรงนะครับปุ๊บแล้วคืนอย่างนี้นะครับคืนอย่างนี้เลยปุ๊บนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับสมมุติผมจะเลี้ยวซ้ายครับนะครับผมดึงซ้ายครับดึงซ้ายดึงมาเรื่อยๆดึงมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ค้างไว้นะครับ เราดึงไปจนกว่ารถมันจะโค้งตามทางนะครับถ้ารถมันโค้งตามทางปุ๊บเราค้างพวงมาลัยไว้เลยแต่ถ้าเราดึงแล้วมันยังเฉออกไปเอาความรู้สึกเราฟีลลิ่งเรานะครับดึงเพิ่มครับดึงเพิ่มดึงเพิ่มค่อยๆดึงอย่าดึงกระชากอย่างนี้อย่านะครับผมสอนนักเรียนดึงกระชากอย่างนี้รถหมุนเลยนะครับดึงเรื่อยๆดึงเรื่อยๆดึงช้าๆเรื่อยๆอย่างนี้นะครับมันจะทำให้เพื่อนๆนะครับคุมรถได้อยู่นะครับเมื่อ เราคุมรถอยู่ เราก็จะมั่นใจนะครับพอรถจะตั้งตรงปุ๊บเราคืนนะครับวิธีการจับใช้นิ้วโป้งนะครับสอดเข้าไปนะครับสอดเข้าไปแบบนี้ สอดเข้าไปตรงพวงมาลัยนะครับปึ๊บปึ๊บนะครับเวลาเราจับเราลังเนี่ยมันจะง่ายกว่านะครับกว่าที่เราจะมาจับแบบ10นาฬิกาแล้วก็2นาฬิกานะครับซึ่งถามว่าจับได้ไหมจับได้นะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่ว่า ผมถนัดแบบ9นาฬิกาแล้วก็3นาฬิกาซึ่งมันเป็นเทคนิคในการขับรถแบบ นักแข่งเขาขับกันซึ่งมันจะทำให้รถนะครับคุมรถได้อยู่คุมรถได้มั่นใจถ้าเพื่อนๆคนไหนคุมรถได้ไม่มั่นใจจับที่9นาฬิกา3นาฬิกาดีกว่าครับคล่องกว่า มือ เราเลื่อนไปปรับสวิตช์ได้ง่ายกว่า นิ้วโป้งหลังพวงมาลัยได้ง่ายกว่านะครับมันจะง่ายกว่าที่เราจับแบบ10นาฬิกาแล้วก็3นาฬิกานะครับ เพื่อนๆลองทำดูครับแล้วก็เวลาเรายูเทิร์นนะครับยูเทิร์นเราดูก่อน ว่าด้านหน้ารถมีรถมาไหมถ้ามีหมุนรอ1รอบก่อน นะครับพี่ตั้มครับแล้วด้านหลังเราจะไม่ปีนฟุตบาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆกลัวว่า ล้อหลังหรือว่าด้านข้างเราจะไปคู่ฟุตบาทไปชนเสานะครับ trick ของผม trick ส่วนตัวผม trick นี้เป็นของผมนะครับผมบอกเพื่อนๆประจำนะครับกระจกมองข้างเลยฟุตบาทแล้วหมุนนะครับนะครับกระจกมองข้างเลยฟุตบาทแล้วหมุนนะครับตรงมาปุ๊บกระจกมองข้างเลยฟุตบาทแล้วหมุนหมุนหนึ่งรอบครับ หมุนหนึ่งรอบไว้รอนะครับรอปุ๊บนะครับปล่อยรถเลยเบาๆดูว่าด้านหน้ารถมาไหมถ้ามีรถมาหยุดชะลอก่อนให้รถเข้าไปปุ๊บเราค่อยตามหลังพอตามหลังหมุนเพิ่มอีกหนึ่งรอบครับ หมุนเพิ่มหนึ่งรอบแล้วค้างไว้ครับค้างไว้นะครับพอค้างไว้เสร็จแล้วนะครับ เราหมุนสุดใช่ไหมพอเราคืนเราต้องคืน2รอบนะครับพอเราคืน2รอบเนี่ยนะครับปุ๊บ1รอบ พอจะเข้า2รอบเราเติมคันเร่งเบาๆตามได้เลยนะครับพอเราคืน2รอบเนี่ยมือที่เราจับที่9นาฬิกาและ3นาฬิกามันจะดึงกลับมาตรงกลางพอดีปุ๊บนะ มือเราก็จะจับหมอเหม็งพอดีนะครับ นิ้วโป้งเรามีที่เกี่ยว ดังนั้นเพื่อนๆสบายใจได้เลยนะครับ การเลี้ยวโค้งการคุมพวงมาลัย เราจะมีความรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้น ดึงพวงมาลัยนะครับ ใช้นิ้วโป้งเนี่ยนะครับ ดึงพวงมาลัยเกี่ยวพวงมาลัยดึงกลับมาได้เลย แต่ถ้าเราดึงที่ 10 นาฬิกากับ 2 นาฬิกาเนี่ยมันไม่มีที่เกี่ยวมาไม่ได้แล้วครับ ดึงไม่ได้แล้วนะครับ มันก็จะรูดลงมากลับมาที่ 9 นาฬิกาและ 3 นาฬิกาเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นเราก็ย้อนกลับมาที่ 9 นาฬิกาและ 3 นาฬิกาเหมือนเดิม มันจะทำให้เราคุมพวงมาลัยได้มากได้มั่นใจมากขึ้นนะครับ ก็แบบนี้ครับผมก็จะสอนนักเรียนให้จับแบบนี้ ซึ่งพอนักเรียนจับแบบนี้ปุ๊บได้ เขาก็จะมีความมั่นใจและเลี้ยวได้มาก เลี้ยวได้ดีมากขึ้น คุมรถได้ดีมากขึ้น ดังนั้นผมก็เลยสอนประจำว่าเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากขับรถเป็นเร็ว อยากขับรถคล่อง 9 นาฬิกา 3 นาฬิกาช่วยเพื่อนๆได้ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่ยังขับรถไม่คล่อง คนไหนที่ยังขับรถไม่มั่นใจลองใช้เทคนิคนี้ดูครับ 9 นาฬิกา 3 นาฬิกาใช้นิ้วโป้งเกี่ยวนะครับ แล้วก็หมุน การหมุนอาจจะหมุน hand แบบ hand over hand ก็ได้ หรือ push and pull ก็ได้ ก็แล้วแต่เพื่อนๆ แล้วแต่ทักษะแล้วแต่ความสามารถ อาจจะเริ่มจาก push and pull ก่อน เมื่อถนัดเมื่อคล่องแล้ว อยากขับรถหมุนพวงมาลัยเป็น อยากหมุนพวงมาลัยแบบเท่ๆนะครับ แบบ professional ก็ใช้ hand over hand หมุนไปปุ๊บ มันก็ทำให้เพื่อนๆดูดี มีความมั่นใจมากขึ้น ก็เพื่อนๆก็ลองฝึกดูครับ ค่อยๆขยับไปทีละ step ทีละ step ช้าๆไปเรื่อยๆนะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ คนไหนที่ยังขับรถไม่คล่องหมุนพวงมาลัยไม่คล่อง ถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการหมุนพวงมาลัยนะครับ กับการคุมรถนะครับ การยูเทิร์นการเลี้ยวการเปลี่ยนเลนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆงงสับสนตรงส่วนไหนนะครับ อยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับ จะเข้าไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับFacebook กลุ่มหน้าตาแบบนี้ครับ จอยเข้ามาได้เลยนะ หน้าปกแบบนี้เลยครับ เป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับมือใหม่ ใครที่ยังขับรถไม่คล่อง ใครที่ยังมีปัญหาเรื่องการตีวงเลี้ยว ใครที่ยังยูเทิร์นไม่มั่นใจ ใครที่ยังไม่กล้าขับรถออกถนนใหญ่ จอยเข้ามาได้เลยครับนะครับ ก็เป็นกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับมือใหม่ได้เลยนะ คนไหนที่ยัง ไม่ได้จอยเข้ามานะครับ กราบเรียนเชิญนะครับ จอยเข้ามาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามา เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ